ครับจากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ จะขอรีวิวนะครับ ตัวนี้ Mazda cx แปด เลยนะฮะ ตัวนี้ เปลี่ยนจากจอเล็กเป็นจอ สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ ระบบ Android นะครับ ตัวนี้นะฮะ สเปคเป็น Dual ซี พี ยู นะครับ แปด core นะฮะ Dual ซี พี ยู แปด core นะครับ แรม แปดร้อยยี่สิบแปด นะครับผม Android สิบ นะฮะ มี CarPlay ในตัวนะครับ แล้วก็ใส่ ยู เอส บี ซิมการ์ดได้นะครับ ระบบเดิมอยู่ครบนะฮะ กล้องหลังเดิมใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้นะครับ เข้าโหมด Android ระบบ เสียงจะเลือกไปที่ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับของโรงงานนะฮะ มาดูการใช้งานนะครับ YouTube Google Map ได้สมบูรณ์นะครับตัวนี้ ไม่มีตัดต่อสายไฟนะฮะปลั๊กตรงรุ่นนะครับ สั่งงานเสียงได้นะครับ ทดสอบทดสอบ ประมาณนี้นะครับนี่ฮะใช้งานเดินหน้าถอยหลังผ่านพวงมาลัยได้นะครับตัวนี้ ใช้ Google Map ก็ได้นะฮะนำทางไป Google Map นะครับแบ่งสองจอได้นะฮะเลือกตัวนี้นะครับแบ่งสองจอได้นะครับเมกะบางนาประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าเป็นจอเดียวก็ได้นะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนหมายเลขสามสามสี่สี่เข้าสู่ซอยชวาลหนึ่ง
ชัดเจนนะฮะรวดเร็วนะครับ แรม แปดร้อยยี่สิบแปด Dual ซี พี ยู นะครับผม สมบูรณ์แบบนะ Play Store โหลดแอปได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ จอเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ขอจบการรีวิวเท่านี้นะครับ ซี เอ็กซ์ แปด นะฮะ สวัสดีครับ